ตามหา
เพชรพลอย
นี่นะคะทุกคนเมื่อวานเราแบบเก็บมาเยอะแล้วรวมกับวันนี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราหาเจอนะคะ ได้มาเยอะมากๆเลย
บอกไม่ได้นะครับหาตรงไหนบอกไม่ได้
ผมบอกไม่ได้นะ แต่อยู่ที่ภาคใต้นะครับ ผมอยู่ที่ภาคใต้นะ
หามาจากภาคใต้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่หาจากภาคใต้ นี่เยอะเลยเพชรพลอยทั้งนั้น ผมเริ่มรู้สึกแบบระคายเคืองนิดนึง
แป๊บเดียวเดี๋ยวให้ดู
โอ้อันนี้เป็นแบบสีแบบนี้โคตรสวยเลยครับ โอ
นี่ดูอันนี้ดิ
้ โอ้ว้ายว้าย โคตรสวยเลย อันนี้นี่ อันนี้โคตรโคตรก้อนใหญ่เลยครับ คุณครับ คุณฝากน้องผมไว้กับอันนี้ก่อนนะครับ พอดีว่าผมอยากไปเข้าห้องน้ำอะครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ
เรือ
อันนี้เกลือ โอ้ยทำไมคุณไม่ดูให้ดีๆเนี่ย โอ้ยฟักถือกล้องทีสิ
เขา นี่ อันที่หาได้มาวานนะผม อันนี้สวยมาก นี่อันนี้ดู นี่ครับนี่ครับ อันนี้เขียวๆหน่อยๆนี่ รีบตื่นเช้ามาหาเพชรพลอยเลยครับ นี่อันนี้สวยมาก สีทองทอง อันนี้เทาอันนี้สวย นี่สวย สีฟ้าขาว นี่ อันนี้กำลังจะทุบ แล้ว อันนี้หามาผม นี่คือรอยเมื่อวาน นี่รอยเมื่อวานครับ สีดเมื่อวานแล้วรีบตื่นเช้าดูค้อนนี่ขาวจั๊วะแล้ว
อุ้ยคุณผมมาแล้วผมมาแล้ว
สวยมาก นี่อันนี้สวยที่สุด ถือให้ผมหน่อย
ผมมาแล้ว
เดี๋ยวผมดูไปดู
คุณของคุณทูบยังหมดยังเนี่ย
หมดแล้ว
มานี่ของผมต่อนะครับ จะเกลือป่ะนี่อุ้ย
แพ้
นี่ครับทุกคน
ครับผม เก็บ
นี่โคตรสวยเลยครับเนี่ย
สวย
สีหน้าตาแบบนี้
เร็ว ต้องแล้ว
ทุบเลยครับ ว้ายคุณทุบ
เกลือ
เกลือครับทุกคน
อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้
อันนี้ทุบง่ายมากเลยเกลือ แต่ก็สวยนะแต่ผมไม่เอา มันไปไหนแล้วคุณทุบของผม
นี่มาเรีย
โอ้โห
มีสีเหลืองติดมาด้วยครับผม
ว้า ว อุ้ยอุ้ยโคตรสวยเลยครับมันสีแบบ
ทอง
นี่สีเขียดเดบนี่ ด้วยตายแล้ว
สวย
อุ้ย
อันนี้นานหลายพันปีแล้ว มันนานหลายพันปีแล้วแบบนี้
ใช่ตั้งอันนี้ใช่ตั้งแต่ผมอยู่อนุบาลเนี่ยเป็นหินแบบเนี้ยผมไม่ได้เก็บมาทุบแบบเนี้ย ว้าว
สมัยแรกมันไม่มีคน
ผมมีแต่ค้อนแบบเนี้ยครับอย่าล้อผมนะ ถ้าเกิดใครล้ออันนี้เป็นค้อนรุ่น Limited Edition นะครับใช่ไหม
ใช่ อันนี้น่าจะ เกลือ
เกลือค่ะซัดไปเลยค่ะ เริ่มจากไอ้เจ้าหนูนี่ก่อนอันเล็กสุด
เจ้าหนูเดซี่
ตัวจอยซี่ขอดูหน่อยผมขอดูหน่อยอันนี้เป็น secret นะครับผมจะทุบที่หลัง ไหน
สวยมาก
นี่โอ้โหเหมือนขี้มดเลยครับเท่าขี้มดเลย
ขี้มดตึกตึกขี้มด
ว้าอีนี่ทุบโคตรง่าย
สวยเป็นกว่าก้าย
ไหน โอ้เป็นปากกาของแท้ครับผมโอ้ย ผมว่านี่เกลือ ผมว่านี่เกลือ
อัน
คุณผมว่านี่เกลือ
นี้เป็นปลากายแท้อีกแล้วครับ
โอ้ยตายแล้วโอ้โหโคตรสวยเลยครับ อันนี้ของผมนะครับผมเลือกมา นี่อันนี้
ได้แบบนี้ได้เป็นล้านเลยครับ
แบบนี้ได้เป็นล้านนะคะเป็นแสนเป็นล้าน
เยอะมากเลยตอนนี้
อุ้ยยัง
เกลือ
เอาเหี้ย
อันนี้น่าจะชัวร์
นี่ครับ
อย่าต้องแตก
อุ้ยนานไปตรงนี้แล้วไปตรงนี้แล้ว
ยังไม่แตก
ไม่แตกเด็กครับโอ้โห ระวังนะครับทุกคนเราต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะครับ
มีทอง ทอง
ไหน
ทองดิ
นี่ขอดูหน่อย
ทองติดมาด้วยครับ
โอ้ท้องติดมาด้วยครับโอ้โห นี่ผมเลือก อันนี้ผมว่าน่าจะเกลือ ผมขอลองทุบหน่อยดิ
เกลือครับผม
ผมขอลองทุบก็
เกลือ
มาอันนี้ผมตั้งไว้แล้ว ทุบว้ายไปแล้ว
แท้
อุ้ยโคตรสวยเลยครับเลยเลยครับ
ดำหินอ่อน
ดำหินอ่อนโอ้เย่ไปหากันต่อเลย เราขอปิดคลิปจบแค่นี้นะคะเราจะไปหากันต่อ
ให้เราลงคลิปไปกันนะครับ
แค่นี้นะคะ แต่เราจะไม่บอกว่าที่ตรงไหน เราจะไปงมหามาด้วยกัน
ใช่ในน้ำ
ตอนนี้โทรศัพท์เราโดนน้ำไม่ได้นะคะเราขออนุญาตกระโดดลงไปงมในน้ำก่อนนะคะ 1 2 3